สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแป้งสาวลาวคนเดิมเนาะพี่น้อง สาวแป้งสิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวต้มมัดครั้งแรกของสาวแป้งที่สิเฮ็ดเนาะ เจ้านายเพิ่นอยากกินเนาะ ก็เลยสิเฮ็ดให้เพิ่นกิน <laughs> เปิดเบิ่งใน YouTube เด้อพี่น้อง อันนี้ข้าวเราอันนั้นเอาไปซาวน้ำ
ให้มันสุกใส่ใบเตยด้วยบ่
อันผัดกะทิก่อนเนาะพี่น้อง สาวแป้งก็บ่เคยเฮ็ดดอกเบิ่งเอาใน YouTube สบายดีแท้ติ
ไม่เอานะ
เพิ่นบ่ให้เห็นหน้าเนาะ
ไฟอ่อนๆ
งามหลาย เออไฟอ่อนๆ
เกลือบ่จักหน่อย
ใส่เกลือนำจักหน่อย
โอ้ย
เกลืออยู่บ่มี
จับผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
แต่ว่าปกติอยู่บ้านหั้นบ่เฮ็ดบ่ค่อยได้ใส่กะทิเนาะ
เดียวพี่เลย หมูแดงอย่างเดียวเหรอแม่
ใส่เบิดเลยเนาะ เด้อค่อยๆใส่บ่
ผัดเบิดเลยก็บ่ เออเทเทไปเบิดเลย
มีหนังเลย
เราเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าบ่บ่ได้มันหลายเนาะ ใส่กะทิแบบว่าบ่หลายปานใดที่จริงหั้นเราบ่ใส่กะทิเลยถ้าเฮ็ดอยู่บ้าน
ดอก
คนเด้คน
ที่บ้านเราเขาสิเฮ็ดแบบเขา
เป็นข้าวต้มเนาะข้าวต้มแบบข้าวต้มแบบบ่ได้ผัดใส่อิหยังใส่แต่มะกล้วยเนาะถ้าอยู่บ้านเนาะ
กับถั่ว ถั่วดำ
ต้องไฟอ่อนๆ สาวลาวพากันเฮ็ดข้าวต้มมัดครั้งแรกเนาะจ้ะพี่น้องบ่เคยเฮ็ดดอก เห็นแต่แม่เฒ่าเลาเฮ็ดแต่แต่กี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้ใส่กะทิอิหยังหั้นนะ
ด้านแต่ว่าเนาะ
อืมน้ำตาล <laughs> สิใส่ผิดซะละ แบบว่าบ่เน้นบ่เน้นหวานมันปานใดเนาะ
อืม
บ่เฮ็ดน่ะ
เอาแบบ
เอาแบบหวานหวานเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ทางภาคกลางเพิ่นสิแบบหวานมันเนาะ
แต่เราบ่ค่อยมักหวานปานใด
อืม คั่วไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวบัดแล้วเราจั่งมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใดเนาะ สิเป็นตาแซ่บคือคนเฮ็ดอยู่บ่ <laughs>
บ่ ได้อยู่บ่เจ้าว่า
คนห่อข้าวต้มเนาะ
ก็ สิได้อยู่
เพิ่นห่อเป็นเด้แต่สาวแป้งห่อบ่เป็นเนาะพี่น้องยอมยอม เฮ็ดคือข้าวต้มมัดนี่
เคยเคยห่อตั้งแต่อยู่นำแม่เฒ่าเนาะ
เพิ่นเคยห่ออยู่บ้านนี่เด้สาวแป้งเฮ็ด
แม่เฒ่าเพิ่นพาห่อ
อะไรก็แหนมหมู
งั้นยืมก่อนงั้นยืมสามร้อย
ให้เพิ่นห่อให้
ยืมเอามาก่อนดิ
นี่เด้เพิ่นเฮ็ด
เอามาเอามาดิ
เพิ่นห่องามอยู่พี่น้อง
เอาเอาเอามาสามร้อย เออเอามาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
สาวแป้งห่อบ่เป็น
มาก่อนไม่ไม่ ไม่ได้เออ เอามาเร็วๆดิเอามา
เบิ่งเพิ่นห่อ
บ่มีคนเข้ามา
เร็ว ทำไมมาติดสามร้อยนะ
คิดฮอดแม่เฒ่าเดะเนาะ ที่เพิ่นพาห่อ
หนึ่งสี่เลขอะไร หนึ่งน้อยสาม
สบายดีสองคน
แล้วหนึ่งสี่บางแผงก็ไม่มี
ทักทายสบายดีกันเข้ามาเด้อ ว้าว
ไปวัดไปวาได้อยู่เด้เนาะ
เราใจหวยไม่ถูก
ข้อยนี่ยอมแหน่ไปวัดไปวาบ่ได้ ห่อบ่เป็น
จะแบ่ง
ไม่ต้องไปเก่งเยอะ
มาม่าเกาหลีใครแน่
ชอบอะไรใส่เลย
ฮะ
ใครแต่มาม่าเกาหลี
เออ
บ่สบาย บ่บ่สบายปานใด
ไผ
ไปฉีดวัคซีนมาบ่จั่งบ่สบายปานใด
กำลังนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุกนำกันนะจ๊ะพี่น้อง เทิงทางเนี่ยพี่น้องเริ่มหอมแล้วเนาะ ตันตันตัน เอาแกะเบิ่งมึงนะ แกะเบิ่งมึง
เอาอันข้างล่างเนาะ
อืม แต่ว่าใบตองมันคือเบิ่งบ่คือบ่สุกเนาะ
สุกอยู่
อันนี้มันยังหล่นไปอยู่บ่
ใบตองมันออก เอาสิมาแกะ
ลองแกะเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ครั้งแรกเนาะพี่น้องพากันเฮ็ดข้าวต้มมัด มันมีมะกล้วยหลายหั้นเด้ก็เลยอยากว้า
ว้า ว เป็นตาย้องอยู่เด้อนี่เด้อ
อืม
โอ้ย